ไปกินที่พ่อดูไป
เอา
เดี๋ยวแม่ก็ไปกินมั่ง
เอาไหม
เอาแม่กินมั่งเร็ว อะไรเอ่ย อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรอ่ะลูกได้กินอะไรคะอร่อยไหมลูกยี่ คนสวยกินหนอนนะคะ หนอนใบกล้วยค่ะ กินเอากินเอา สมศรีเอ้ย คุณพ่อเอาหนอนมาให้เหรอคะ ว้าวกินหนอนใบกล้วย เอาไปแบ่งพี่นุจรีหน่อยได้ไหม เด็กดื้อ ดูนมนมเต็มถ้วยไม่กินนะคะ ชอบหนอนค่ะ โอ้ <laughs> พี่สมศรีกำลังกินข้าวค่ะ ไหนพี่สมศรีกินข้าวแต่ข้าวสมศรีมันคือหนอน หนอนเป็นตัวตัวเลย ไม่รู้คุณพ่อไปเอาไหนมา ความสุขของลูก หนาวไหมสมศรี อิ่มแล้วหมดแล้ว หมดแล้วกินนมต่อ ดูเขา กินนมนั่งดีๆลูกเดี๋ยวนมหก กินนมบำรุงนมนะคะ เอา หรือว่ากินนมบำรุงหอย กินนมบำรุงนมสมศรีนมใหญ่กว่าแม่อีก มูลี่อย่าเสียงดัง ประมาณนี้นะคะเช้าเช้าของเราโอ้ยนมหกโอ้ยหกแล้วนมหกแล้ว หกเลย